มาแล้วครับทุกคน โอ้โหสุดยอดเลยครับ ครับทุกคนปลากระมังครับใช้ได้สวยเลยครับผม ยอดเลยครับผม อุ้ย โอ้โหทุกคน โอ้โห กระมังไซส์สวยเลยครับสองตัวเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หมายแม่น้ำลพบุรีครับ นี่ครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาตกปลาหน้าดินครับผม วันนี้ผมก็จะลงคันเบ็ดสี่คันครับ เดี๋ยวพาดูสภาพหมายอีกทีนึงครับ สภาพหมายวันนี้ครับผม นี่ครับ ตรงที่ผมตกก็จะล่มหน่อยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีผลงานให้ทุกคนได้ดูกันเปล่าไปครับผม ก็วันนี้สำหรับเหยื่อที่ใช้ก็เป็นขนมปังมะขวิดครับผม เดี๋ยวเราปั้นเหยื่อครับ อันนี้ก็เป็นเหยื่อเก่าครับ แต่สภาพหมายวันนี้น้ำก็นิ่งๆครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม เริ่มมีอาการครับผม ลงไปชุดแรกก็กินเลยครับแต่ว่ายังไม่ได้ตัวครับเดี๋ยวไปดูกันใหม่ครับผม กินครับผม มาแล้วครับทุกคนโอ้สุดยอดเลยครับ ตัวแรกก็ปลาตะโกเลยครับผม โอ้ไซส์สวยๆเลยครับ โอ้ปลาหมานครับผม นะครับเดี๋ยวเก็บปลาครับผม ครับทุกคนปลากระมังครับใส่ได้สวยเลยครับผม ยอดเลยครับผม ปลากระแห่ครับผม ไซส์ประมาณสามนิ้วครับ <coughs> ก็ทอดกรอบได้ครับผมไซส์นี้ มาอีกแล้วครับทุกคน นี่ครับปลากระมังครับไซส์สวยเลยครับผม ว้าว ก็กินเรื่อยๆครับตอนนี้ เก็บปลาครับผมเดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อเลยครับ ตัวตะกี้เพิ่งเก็บไปเองครับผม มาอีกตัวแล้วครับผมปลากระมังครับ ใส่ได้สวยเลยครับ โหกินดีครับตอนนี้ ว้าว สุดยอดเลยครับ วันนี้ถือว่าได้สนุกเลยครับผม มีอาการครับทุกคน มาครับ ปลากระมังไซน้อยครับผม ตัวสามนิ้วครับผม ก็พอได้ทอดครับตัวนี้ สำหรับตอนนี้ก็ลงเบ็ดมาได้ประมาณสัก ชั่วโมงได้แล้วครับผม ก็ได้ปลาหลายตัวแล้วครับถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งครับผม นี่ครับสำหรับปลาที่ได้วันนี้ครับ ก็ โหหลายตัวครับผม ก็มีพวกกระมังตะโกกปลากระแห่ครับผม ได้ทอดเลยครับวันนี้ ถือว่าสนุกครับผม ปลากินดีครับ สำหรับเหยื่อที่ผมใช้ก็สูตรมั่วครับ ไม่ได้มีสูตรตายตัวครับผม อันนี้หนักครับผม น่าจะมีไซส์อยู่ครับผม อุ้ย อุ้ยครับทุกคน ตะโกกครับผม ตัวใหญ่ครับ โอ้ตัวนี้ก็ น่าจะมีสี่ห้าขีดอยู่ครับผม โอ้ตื่นเต้นเลยครับตะกี้ มันพาเข้ากอพักปอดด้วยครับ เดี๋ยวไปตามลุ้นตามชมกันใหม่ครับผม เฮ้ย ก็คันแรกก็เริ่มมีอาการครับทุกคน แต่ว่ากินเบาๆอยู่ครับ น่าจะเป็นปลาเล็กครับผม อืมเอาครับเอาครับ อืม ตึงมือครับตึงมือ อุ้ย อุ้ย อุ้ยทุกคน
Uh-oh.
โอ้โห กำลังไซส์สวยๆเลยครับสองตัวเลยครับ สุดยอดเลยครับผม โอ้ถึงว่าไม่หนักๆครับตอนแรกคิดว่าเป็นปลาตะโกกครับผม คือสู้ซ้ายขวาซ้ายขวาเลยครับ โอ้ ยอดครับผม สำหรับตอนนี้ก็ น้ำไหลครับ พัดผักเข้ามาด้วยครับ มาบังตรงที่ผมโยนเบ็ด ตกปลาด้วยครับ ก็ ตอนนี้ก็รอปลากินอย่างเดียวครับก็คือโยนเบ็ดไม่ได้ครับตอนนี้ ยังไม่ได้เอาขึ้นเลยครับสักคันหนึ่ง เดี๋ยวรอดูอาการสี่คันนี้ครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ ผักก็มาอัดแน่นอยู่ข้างในครับมีช่องเล็กๆนี่ครับ ที่ผมจะตีออกไปได้ครับ ตอนนี้ก็ เงียบมาสักพักแล้วครับ ก็รอลุ้นอีกสักพักครับว่าจะได้ตัวเปล่า ถ้าเงียบมากๆก็ต้องเลิกครับผม มีลูกปลาอะไรกินครับผม เมื่อกี้โหเสียดายเลยครับกินแรงมากเลยครับ แต่วัดไม่ติดครับทุกคน โอ้โห เสียดายจริงครับผม โอ้อุตส่าห์นั่งร้องนานครับ นี่ครับทุกคน เมื่อกี้ไม่ใช่คันมองครับ ก็ตัวเบ็ดเลยตัวเดียวครับผม คือตัวท้ายที่ห้อย ขาดไปเลยครับผม มีเอ็นติดอยู่หน่อยเดียว ไม่รู้ปลาอะไรครับผม กินแรงเลยครับ ต่อหน่อยๆครับทุกคน นี่ครับทุกคน ปลาตะเพียนครับผม ไซส์สามนิ้วครับ กำลังทอดกรอบเลยครับตัวนี้ ก็ตอนนี้ก็เงียบมาพักใหญ่แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูปลารวมกันครับว่าเราได้กันมากน้อยแค่ไหน ไปครับผม นะครับ ก็ได้เยอะอยู่ครับวันนี้ ถือว่า ได้สนุกเลยครับวันนี้ ก็วันนี้ก็ ถือว่าดีเลยครับปลากินดีครับ ยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับ